สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจนะครับประจำช่วงเย็นวันที่ เก้า เดือนธันวาคมครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการการรายงานข่าวสารฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนักลงทุนก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มนี้ได้เลยนะครับ เป็นกลุ่มของ เอฟ พี Market ซึ่งสร้างขึ้นมาฟรีให้กับนักลงทุนเนี่ยได้ทำการเข้าร่วมนะครับทุกท่าน สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพานักลงทุนไปดูข่าวเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า กันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการรายงานมานะครับว่า ไฟเซอร์ แล้วก็ BioNTech เนี่ยกลุ่มผู้บริหารเขาบอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ไฟเซอร์ ของเรานี้เนี่ยถ้าหากว่าใครก็ตามได้รับการฉีด สาม เข็มนะครับนักลงทุนมันก็จะสามารถใช้ต่อกรกับเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีที่ยกระดับนะฮะ sentiment ของการลงทุนให้กับนักลงทุนทั่วโลกเลยทีเดียวตลาดหุ้นส่วนใหญ่ก็เลยปิดตัวเข้าสู่แดนบวกทั้งหมดนะครับ แต่ทีนี้แล้วเนี่ยผมเองก็ค่อนข้างสงสัยนะ เพราะว่าตัวรายงานเนี่ยจากสำนักข่าวใหญ่อย่าง Reuters ที่มีการรายงานมานี้นะครับ มันออกมาระยะเวลาที่มันใกล้เคียงกับในส่วนของนักวิจัยแอฟริกาใต้ที่มีการเผยรายงานออกมาเหมือนกันครับ เรามาดูดีกว่าสำนักข่าว ที เอ็น เอ็น World เนี่ยเขาก็มีการรายงานไว้นะครับว่านักวิจัยแอฟริกาใต้เผยเชื้อโควิดโอไมครอนทำประสิทธิภาพวัคซีนไฟเซอร์ลดลงกว่า สี่สิบเอ็ด เท่าเลยทีเดียว สถาบันวิจัยด้านสุขภาพแอฟริกาใต้ในประเทศแอฟริกาใต้นะครับได้เปิดเผยผลการทดลองในห้องปฏิบัติการใหม่ล่าสุดนะครับว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยสามารถหลบรอดได้บางส่วนจากการคุ้มครองที่ได้จากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทไฟเซอร์และก็ BioNTech ครับทุกท่าน ศาสตราจารย์นะครับอเล็กซิกันหัวหน้านักวิจัยห้องปฏิบัติการแห่งสถาบันวิจัยสุขภาพของแอฟริกาในแอฟริกาใต้ระบุเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เป็นข่าวเก่าสักนิดหนึ่งฮะว่าผลการศึกษาล่าสุดของสถาบันเนี่ยพบว่าไวรัสกลายพันธุ์โอไมครอนไม่ได้หลบหลีกไม่ได้หลบหลีกภูมิคุ้มกันจากวัคซีนไฟเซอร์แล้วก็ BioNTech ที่ฉีดครบสองเข็มได้โดยสิ้นเชิง แต่พบว่าภูมิคุ้มกันที่ลบล้างฤทธิ์ของตัวกลายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในประเทศจีนเมื่อเกือบสองปีก่อนนั้นลดลงอย่างมากถึงราว สี่สิบเอ็ด เท่าเลยทีเดียว ศาสตราจารย์สิกันนะครับย้ำว่าเป็นการลดลงของภูมิคุ้มกันบางส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะโดยนับเป็นการทดลองประสิทธิภาพของวัคซีนต่อไวรัสกลายพันธุ์ตัวใหม่นี้เป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ที่เริ่มพบเชื้อเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับการทดลองดังกล่าวนี้นะครับเป็นการทดลองกับตัวอย่างเลือดในห้องปฏิบัติการของบุคคล สิบสอง รายที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์และก็ BioNTech ครบ สอง เข็มแล้ว และพบว่ามีตัวอย่างเลือดจาก ห้า คนใน หก คนเท่านั้นที่เคยได้รับวัคซีนต้านโควิดของไฟเซอร์มาแล้วหรือว่าเคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อนที่สามารถกำจัดเชื้อโอไมครอนโดยทำให้เชื้อเนี่ยมีผลเป็นกลางได้แต่ข้อมูลเบื้องต้นนี้ยังไม่ผ่านการทบทวนโดยเหล่าผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างใดครับ ศาสตราจารย์สกันระบุด้วยนะครับว่าตัวเลขการลดลงของระดับแอนติบอดีดังกล่าวอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อีกหลังจากห้องปฏิบัติการของเขาทำการทดลองในเรื่องนี้เพิ่มเติมศาสตราจารย์สกันเชื่อว่าจากการทดลองเบื้องต้นนี้จะทำให้มีเคส breakthrough นะครับหรือการติดเชื้อหลังจากฉีดวัคซีนได้มากขึ้นอีกดังนั้นการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อได้โดยเฉพาะการติดเชื้อและอาการรุนแรงและก็อยากกระตุ้นให้คนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับรีบออกไปฉีดโดยเร็วเลยหรือคนที่เคยติดเชื้อแล้วก็ตามก็จงรีบไปฉีดวัคซีนเพิ่มด้วยอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าระดับของแอนติบอดีที่กำจัดเชื้อไวรัสโดยทำให้เชื้อเป็นกลางนั้นนะฮะจะเป็นตัวชี้วัดถึงการตอบสนองของระบบคุ้มกันในร่างกายแต่ก็เป็นเพียงหนึ่งในตัวชี้วัดเท่านั้นนักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่านอกจากแอนติบอดีแล้วยังมีเซลล์อย่าง B เซลล์แล้วก็ T เซลล์ที่ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้สร้างขึ้นมาหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนที่สามารถช่วยคุ้มครองร่างกายจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อีกด้วยทั้งนี้นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นหนึ่งในไวรัสประเภทโคโรนาแต่การทดลองเบื้องต้นนี้ทางไฟเซอร์แล้วก็ BioNTech ผู้ผลิตวัคซีนสัญชาติอเมริกันเนี่ยยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดอันนี้เป็นข่าวตั้งต้นก่อนนักลงทุนครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวรายงานมาตามที่กระผมได้แจ้งไปเลยก็คือว่าทางเหล่าผู้บริหารไฟเซอร์ออกมาบอกว่าวัคซีนฉีดไปสองเข็มของเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่เพียงพอนะแต่ถ้าหากว่าคุณได้รับ booster dose สามเข็มปุ๊บเนี่ยอันนี้สบายเลยมันสามารถต่อกรกับสายพันธุ์โอมิครอนได้นะครับก็เลยทำให้คืนที่ผ่านมานี้เนี่ยตัวของหุ้นไฟเซอร์นะครับก็มีการปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปนะครับตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการออกมากล่าวเพื่อกลบข่าวหรือเปล่าแต่ก็แน่นอนเลยล่ะตลาดหุ้นเนี่ยขานรับข่าวดีกันไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายกันที่ข่าวของนายแพทย์ใหญ่ของสหรัฐเลยคุณแอนโทนีฟาวซีครับยืนยันกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ว่าจากผลวิจัยที่มีในตอนนี้นะครับพบว่าโควิดสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยไม่ได้เลวร้ายกว่าสายพันธุ์ก่อนๆเลยแล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะรุนแรงน้อยลงอีกด้วยแต่เตือนว่ายังต้องรอผลชี้ชัดอีกหลายสัปดาห์แอนโทนีฟาวซีผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อและหัวหน้าทีมที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขของประธานาธิบดีโจไบเดนให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ว่าโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์โอมิครอนนะครับไม่ได้เลวร้ายกว่าสายพันธุ์อื่นๆรวมถึงเดลต้าที่เป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในโลกตอนนี้สายพันธุ์โอมิครอนติดเชื้อได้ง่ายมากขึ้นก็จริงอาจจะมากกว่าเดลต้าด้วยแต่เกือบฟันธงได้เลยว่าไม่เลวร้ายกว่าเดลต้ามีข้อมูลด้วยว่าโอมิครอนนะครับอาจจะร้ายกาจน้อยกว่าด้วยนะครับเพราะดูจากข้อมูลผู้ติดเชื้อที่เกิดขึ้นอัตราส่วนผู้ติดเชื้อกับผู้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยดูแล้วน่าจะน้อยกว่าเดลต้านะครับฟาวซีก็ระบุว่าการติดเชื้อที่ง่ายมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าอาการเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นนะและก็ไม่ได้หมายความว่าจะนำไปสู่การเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตมากขึ้นซึ่งนั่นเนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดเลย แต่สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือไม่เพียงแต่โอมิครอนติดเชื้อได้ง่ายขึ้นมากแต่ยังทำให้ป่วยหนักขึ้นและก็ก่อให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ที่ยับยั้งไม่ได้โดยวัคซีนหรือว่าภูมิคุ้มกันของคนที่เคยหายป่วยมาแล้วฟาวซีได้กล่าวกันเอาไว้นะครับแต่นายแพทย์ฟาวซีก็ยังย้ำอีกว่าอย่าเพิ่งตีความข้อมูลนี้ผิดๆเพราะข้อมูลนี้มาจากผู้ติดเชื้อที่ยังอายุน้อยซึ่งมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลน้อยอยู่แล้วแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าจะชี้ชัดถึงความรุนแรงของเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนตรงนี้ครับทุกท่านแล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวการเมืองนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นข่าวของเมื่อวานนี้แล้วแต่ก็ผมเก็บตกให้ครับทุกท่านสภาเยอรมนีมีมติให้โอลาฟโชลนั่งแท่นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศเยอรมนีครับนายโอลาฟโชลนะครับได้รับการอนุมัติจากสภาสหพันธ์นะฮะของเยอรมนีให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศต่อจากนางแองเกลาเมเกลซึ่งเปิดทางให้พรรคสังคมประชาธิปไตยเยอรมนีหรือว่า เอส พี ดี ขึ้นกุมอำนาจบริหารประเทศท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดที่ทวีความเลวร้ายแล้วก็ปัญหาทางการเมืองนานับประการรวมถึงความขัดแย้งประเด็นยูเครนครับทุกท่านก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ตกลงกันได้โดยดีสำหรับสภาในเยอรมนีจากก่อนหน้านี้ที่ยังค่อนข้างคลุมเครือครับยังไม่แน่ใจว่าจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนี้ก็เคลียร์กันไปเข้าพิธีสาบานตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันนี้สวัสดีครับ